หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านภูหรือบ้านภูโฮมสเตย์อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเป็นหมู่บ้านที่ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตจนกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งอยู่อย่างพอเพียงและมีภูมิคุ้มกันชุมชนที่ดีจึงเกิดการพัฒนาต่อยอดส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมดำเนินการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนทุกคนมีส่วนร่วมและเป็นผู้ให้บริการนักท่องเที่ยวร่วมกันไม่ว่าจะเป็นที่พักโฮมสเตย์ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับวิถีของชาวชุมชนบ้านภูทั้งมีความเป็นธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสวยงามภายในหมู่บ้านสะอาดร่มรื่นคนในชุมชนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้อาทิฐานเพิ่มรายได้มีการทอผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าพื้นเมืองฐานประหยัดและออมมีธนาคารหมู่บ้านและกองทุนหมู่บ้านฐานเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งฐานการเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้เปรียบเสมือนเข็มทิศให้ชาวบ้านภูจัดการระบบวิถีชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างอยู่เย็นเป็นสุขโดยไม่ขัดกับวิถีชีวิตดั้งเดิมและวัฒนธรรมชุมชน
ถ้าเราไม่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบตามศาสตร์พระราชาแล้ว การท่องเที่ยวโดยชุมชนก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงพากันขับเคลื่อนโดยชุมชนโดยค่อยเป็นค่อยไป
ชาวบ้านภูกำลังเตรียมการแสดงแห่กลองตุ้มนะคะเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่โฮมสเตย์บ้านภูแห่งนี้ค่ะขบวนแห่กลองตุ้มของชาวผู้ไทยที่แต่งกายด้วยชุดประจำท้องถิ่นมีลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะทั้งคนหนุ่มสาวคนแก่รวมถึงเด็กเล็กๆแสดงให้เห็นถึงวิถีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานพร้อมด้วยการแสดงศิลปะพื้นบ้านที่ยังคงอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมอย่างเหนียวแน่นตลอดมาซึ่งเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความเป็นกันเองเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีของชาวชุมชนผู้ไทยอย่างลึกซึ้งมีความสนุกเพลิดเพลินและเกิดความประทับใจแนวทางการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายอย่างมีระบบแบบแผนรวมถึงการอนุรักษ์สืบสานฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีนับเป็นเสน่ห์ของบ้านภูโฮมสเตย์ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้หลงไหลเมื่อได้มาเยือนวิเลศภูมิผักแว่นยุทธพงษ์ช่างผมถ่ายภาพรสนานิยมตรง NBT อุบลราชธานีรายงาน